กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม BosszaHD v2 ตอนนี้ก็อยู่ในคลิป ยี่สิบห้า สิ่งที่ได้เห็นและได้ยินในคลิป pasulol รามเกียรติ์ตอนนนทกโดนแกล้ง part ที่ สอง คำเตือนข้อมูลอาจจะไม่ครบถ้วน และซ้ำซากขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าครบแล้วไปรับชมกันได้เลย
เอออย่างนั้นแหละ
ฉากที่ สิบเอ็ด ให้เราสังเกตป้ายข้างหลังนนทกที่เขียนคำว่าคนบาปคนดี ซึ่งป้ายนี้ได้ต้นแบบมาจากมีม chad vs virgin meme นะครับ ฉากที่ สิบสอง ให้เราสังเกตดัมเบลที่เขียนคำว่าแม่มึงขึ้นอืด ซึ่งคำว่าแม่มึงขึ้นอืดคือแม่มึง ฉากที่ สิบสาม ให้เราสังเกตตุ๊กตาที่อยู่ข้างหลังนนทก ซึ่งตุ๊กตาตัวนั้นคือรัทททุยจากคลิป pasulol รัทททุยหนูบ้าเลือด ฉากที่ สิบสี่ ให้เราสังเกตรถคันสีแดงด้านซ้ายล่างจะเขียนคำว่า Need for Rust ซึ่งคำว่า Need for Rust ก็คือ Need for Speed จากเกมรถแข่งชื่อดังในค่าย อี เอ ในฉากที่ สิบห้า เราจะได้ยินเสียงแตรรถ ซึ่งเสียงแตรรถนั้นมาจากหนังเรื่อง Ant-Man and the Wasp ฉาก End Credit หลังจากที่ธานอสดีดนิ้วไปแล้ว
Is smaller.
Whoop, sorry. My bad.
ฉากที่ สิบหก เราจะเห็นชายตัวสีม่วงที่กำลังยืนฟังพระอิศวรบ่นอยู่ ซึ่งชายตัวสีม่วงนั้นคือธานอสจากหนัง Avengers Endgame นี่เอง ฉากที่ สิบเจ็ด เราจะเห็นนนทกที่แสดงสีหน้าใส่หมอ ซึ่งฉากที่นนทกแสดงสีหน้ามาจากหนังเรื่อง The Shining ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ และเป็นหมีที่มีชื่อว่าเฮียจอห์นนี่
Here's Johnny.
ฉากที่ สิบแปด เราจะเห็นชายใส่แว่นที่วิ่งเข้ามาบ่นพระอิศวร ให้เราสังเกตเสื้อคนที่ใส่แว่นที่เขียนคำว่าเซสวรรค์ แอดเดาว่าน่าจะเป็นแฮชแท็ก on Twitter นะครับ ฉากที่ สิบเก้า เราจะเห็นชายคนหนึ่งที่บินชนกำแพงแล้วถือค้อนเข้ามา ซึ่งชายคนนั้นมีชื่อว่าทอโอดินสันหรือเทพเจ้าสายฟ้าทอนั่นเอง ฉากที่ ยี่สิบ เราจะเห็นชายเสื้อสีน้ำเงินกำลังชี้ใครก็ไม่รู้ ให้เราสังเกตข้างหลังที่เขียนคำว่าประกาศจับ ซึ่งชายที่อยู่ในรูปนั้นคือหัวหน้าแก๊งสมาคมผู้รู้ความจริงนั่นเอง ฉากที่ ยี่สิบเอ็ด เราจะเห็นพระรามกับคิงคองยักษ์วิ่งชนกำแพง ซึ่งแอดเดาว่า pasulol จะได้ต้นแบบมาจากหนังเรื่องแรมเพจปี สองพันสิบแปด นะครับ เก็บตกฉากที่เหลือ ฉากที่ ยี่สิบสอง ให้เราสังเกตพัดลมของพระอิศวร ซึ่งพัดลมของพระอิศวรได้ต้นแบบมาจากคลิปโฆษณาฮาตริ ฉากที่พระหญิงกำลังพัดใบลาสีทองให้กับกษัตริย์นะครับ
ร้อน เบอร์สามสิ
ฉากที่ ยี่สิบสาม ให้เราสังเกตหมวกชายด้านบนซ้ายที่กำลังเกาะทอ ซึ่งหมวกใบนั้นมันดูคล้ายๆคอปเตอร์ไม้ไผ่จากการ์ตูนโดราเอมอนนะครับ ฉากที่ ยี่สิบสี่ ให้เรามองกระดาษหนังสือพิมพ์แล้วสังเกตรูปหมาป่าข้างบันได ซึ่งรูปหมาป่านั้นคือคุณแน็กจากช่องแน็กเลซี่ที่วาด background ให้กับ PASULOL ในคลิปรามเกียรติ์นะครับ ฉากที่ ยี่สิบห้า ให้เราสังเกตคนกัดฟันด้านขวาของนนทก ซึ่งได้ต้นแบบมาจากเกม Last of Us สอง นะครับ